สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงคนโสดของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงานสิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดวงคนโสดนะครับ ไพ่พลังงานใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ Strength ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวของคุณเองนะอ่าเป็นพลังงานของความทุ่มเทและความเอาใจใส่นะครับ เป็นไพ่ของ The Hanged Man การไปต่อไม่ได้การกลับไม่ถึง การคิดถึงสิ่งเก่าๆยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้ ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานของ King of Swords เป็นราชาถือดาบ เป็นพลังงานแห่งการฝ่าฟันต่ออุปสรรคที่ผ่านมา อุปสรรคที่ผ่านมาก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปได้กับความรู้สึกต่างๆ กับความเด็ดเดี่ยวและชัดเจนกับตัวของตัวเองนะครับ เป็นพลังงานของ Page of Pentacles การเริ่มต้นใหม่นะอ่าการเริ่มต้นสิ่งดีๆ การเริ่มต้นใหม่คนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของคนที่อ่าที่จะมีพลังงานแห่งการกลับมาถือความรู้สึกต่างๆ ที่ตัวของคุณ King of Cup การกลับมาดูแล การกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเอง หรือการที่เริ่มต้นอะไรบางอย่างให้กับตัวของตัวเอง การดูแลตัวของตัวเองนะครับ เป็นพลังงานแห่งการเลิกลาการหย่าร้าง ห้าดาบ มีคนที่มีอีโก้ใส่กัน มีคนที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึกที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานของเก้าถ้วยความไม่เติมเต็มความไม่เอาใจใส่ หรือคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับ กับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจที่จะโยนกับปัญหากับความรู้สึกต่างๆ ปล่อยมันไปแล้วก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ การวนกลับมาสองเหรียญ การวนกลับมาการประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมา ของชาวธาตุไฟนะครับ คุณอาจที่จะพยายามที่จะประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเก้าเหรียญ การกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเอง การกลับมาดูแลทรัพย์สินเงินทองของมีค่าความสุขของตัวเองซะมากกว่า หรือชาวดวงคนโสดเนี่ยอาจที่จะบอกคิดว่าอยู่คนเดียวก็สบายใจดี นะ อาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องความสุขต่างๆที่ตัวของคุณอยากทำอะไรก็ได้ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณหวังไว้โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะครับ ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวความเอาใจใส่ในครอบครัวที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ มีคนที่ปิดกั้น มีคนที่บล็อก มีคนที่มีกำแพงกันไปนะ ที่มีจะมีพลังงานแห่งความแข่งขันในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานความแข่งขัน ความรับผิดชอบหน้าที่การงานที่เพิ่มขึ้นของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะครับเป็นพลังงานของมรดกทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น การมองถึง ทรัพย์สินเงินทองของของตัวเองนะครับเป็นไพ่ของการที่มีมรดก และทรัพย์สินที่เพิ่มพูนนะครับเป็นไพ่ของทัศนคติที่มอง ไปข้างหน้าแห่งอนาคตของคุณการวางแบบแผนในอนาคตการวางแบบแผนและเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะครับเป็นพลังงานของลากัส เป็นพลังงานแห่งการกำเนิดใหม่พลังงานแห่งชีวิตความสำเร็จในการเดินทางข้างหน้าของคุณนะครับ ไพ่พลังงานเซลติคอสสิบใบนะครับเป็นพลังงานของไพ่ใบแรกเป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็งความแข็งแกร่งเป็นพลังงานของของอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่ ความเข้มแข็งในตัวของคุณนะอาที่จะโฟกัสถึงเรื่องความสิ่งต่างๆ ถ้ามีพลังงานของ Strength เนี่ยคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วอ่ะคุณทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการที่เลิกลาการจบการไม่เติมเต็มซึ่งกันและกันติดแงกอยู่กับความที่มันเหมือนความพลังงานแห่งการไปต่อไม่ได้นะกับความรู้สึกต่างๆกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมามีพลังงานของการที่มีคนที่อยากที่จะวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคนที่เคยปิดกั้นกันไปก็ได้คนที่เคยบล็อกคนที่เคยมีกำแพงกันไปนะครับขอดูไพ่พลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นไพ่ของหนึ่งไม้เท้าเป็น Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ที่มือของคุณหรือการกลับมาคิดการกลับมา วางแบบแผนอะไรบางอย่างในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานของชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมการขับเคลื่อนไปข้างหน้าเป็นพลังงานแห่งการที่มีคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่ผ่านมาความรู้สึกที่มันเสียใจความรู้สึกที่มันผิดหวังมันก็ ไปและกับความรู้สึกที่แตกหักกันไปนะครับเป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพงกับความรู้สึกมีคนที่ยังมีเยื่อใยอะไรกันบางอย่างยังตัดกันไม่ขาดยังตัดกับความรู้สึกต่างๆไม่ได้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ The Temperance ชาวธนูลัคนาธนูนะครับเป็นไพ่ของ The World เป็นไพ่ของประสบการณ์ที่ผ่านมากับการเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งเป็นการเรียนรู้ ประสบการณ์ที่ผ่านมาการเรียนรู้การเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันการที่เหมือน เรามีประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ ในเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ผิดหวังมีคนที่เศร้ามีคนที่เสียใจยังมีบาดแผลในความรู้สึกเป็นพลังงานของจัสติกเป็นพลังงานของความ กับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะไม่ไม่ยุติธรรมซึ่งกันและกันเป็นพลังงานความไม่เท่าเทียมหรือมีพลังงานของจัสติกเนี่ยชาวธาตุไฟเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบวางแบบแผนไม่ว่าจะเป็นในปัจจุบันและส่ง ไปถึงอนาคตของคุณนะอาอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่วางแบบแผนและชัดเจนกับตัวของตัวเอง ความเด็ดเดี่ยว หรือกับการที่อยากที่จะได้รับความยุติธรรม หรือกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่สัญญากันไว้ผิดสัญญากันและกันนะครับ เป็นพลังงานของ Strength ความเข้มแข็ง นะอาอาจที่จะเป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นคนที่แกร่งในตัวของตัวเองนะครับ The Hanged Man การไปต่อไม่ได้กับความรู้สึกต่างๆ มันติดแงกอยู่กับความรู้สึกเก่าๆ กับความรู้สึกเดิมๆ กับสิ่งที่เคยจบมาแล้ว กับความรู้สึกที่ผ่านมาการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนมีกำแพงอยู่ในความรู้สึก เป็นบาดแผลในหัวใจของตัวของเราเอง การมองถึงสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่ง ไม่เคยเห็นค่าในวันเวลาที่เราทุ่มเท มีพลังงานของไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบกับโอกาสที่ให้ไป ไม่ไขว่คว้าโอกาสกับโอกาสที่ให้ไปนะครับ เป็นพลังงานของโอกาสที่ให้ไปเนี่ย ให้เขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้คุณอาจที่จะถือดาบของคุณตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับ กับอดีตที่ผ่านมาเป็นพลังงานของความเข้มแข็งนะอ่า อ่า โอกาสมีไว้ให้คนที่เข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสการกลับมาดูแลตัวของตัวเอง ความนิ่งในบัลลังก์ของตัวเอง เป็นคนที่ ดูแลใครแล้วอะ ดูแลเอาใจใส่ดีนะครับ เป็นพลังงานของ The Empress นะมีโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณอดีตที่ผ่านมาอาจที่ที่จะเริ่มต้นรักตัวเอง เริ่มต้นเอาใจใส่ตัวเอง เห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณ กับประสบการณ์ กับการเรียนรู้กับการเดินไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของเก้าเหรียญ การดูแลทรัพย์สินเงินทองของมีค่าของตัวของเราเอง หรือการกลับมาดูแล ความสุขของตัวของเราเองนะครับ มีไพ่ของ Nine of Cups เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดี อนาคตจะมีพลังงานของการที่พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาเติมเต็มเข้ามาขอโอกาสแห่งการพัฒนาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อาจที่จะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะครับธาตุลมกุมตุลเมถุนนะอ่าธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ เป็นพลังงานของสองดาบ มีคนที่ยังลังเลการตัดสินใจหรือกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่รักพี่เสียดายน้อง อาจที่จะยังเลือก ไม่ถูกก็ได้นะ อาจที่จะยังไม่ ให้สถานะแก่เรากับอดีตที่ผ่านมา มีคนที่ปิดกั้น มีคนที่บล็อก มีคนที่มีกำแพง การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โอกาสแห่งการเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณแล้วก็ได้นะ กับอดีตที่ผ่านมาปล่อยกับความรู้สึกต่างๆ เพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างให้กับตัวของตัวเองนะครับ เป็นพลังงานของการเริ่มต้น ใหม่นะอ่า ขอดูพลังงานไพ่ปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นพลังงานของการที่อาจที่จะมีพลังงานของการ ความหวังการเติมเต็มอาจที่จะมีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ในช่วงนี้ก็ได้นะครับที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เข้ามาเติมเต็มเข้ามาขอโอกาสเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันนะครับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะ มีพลังงานของ ปัจจุบันมีพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Hierophant คำอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางสิ่งดีๆให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจที่จะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือสวดบทที่คุณอยากสวดศาสนาที่คุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แห่งการกระทำกับสิ่งต่างๆจะนำทางสิ่งดีๆให้กับชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูเป็นพลังงานของ The Hermit การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือการไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับการนำทางชีวิตนะครับเป็นพลังงานของ Knight of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการวางแบบแผนให้กับตัวของตัวเองเป็นคนที่อาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่เป็นนักลงทุนนักชอบเสี่ยง นักแบบ แบบคนที่ วางแบบแผนให้กับอนาคตทางด้านการเงินการลงทุนของต่างๆของคุณนะครับมีพลังงานของการมองถึงอนาคต partner หุ้นหุ้นส่วนในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นพลังงานของการพยายามการฝ่าฟันไปข้างหน้าการทุ่มเทการฝ่าฟันต่ออุปสรรคการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและความเป็นไป King of Wands ราชาถือไม้เท้าเป็นราชาแห่งไฟเป็นคนที่ขยันและตั้งใจในการทำงานโฟกัสความกระตือรือร้นความ active ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอในอาชีพที่คุณทำในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณหวังไว้นะครับ อ่า เป็นไพ่ของ The Emperor นะครับเป็นชาวเมษลัคนาเมษอาจที่จะมีพลังงานของคนที่ มี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เติบโตนะที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานของสี่เหรียญการกลับมาดูแลตัวของตัวเองการกลับมาเอาใจใส่ของตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานของแปดไม้เท้าอาจที่จะมีพลังงานของคนที่อยู่ในสายออนไลน์ก็ได้นะอาจที่จะ พบเจอกันในสายออนไลน์เข้ามาพูดเข้ามาคุยแต่บางคนสมหวังนะครับบางคนไม่สมหวังให้ดูสถานะให้เช็คสถานะดีๆนะครับของชาวธาตุ ไฟนะครับเป็นพลังงานของคิงเหรียญเข้ามาคอยดูแลเข้ามาคอย support เหมือนมีคนที่เข้ามา คอยดูแลทางด้านการเงินช่วยเหลือทางด้านเกินเงินของชาวธาตุไฟนะครับ เข้ามาคอยดูแล support ซึ่งกันและกันนะครับเป็นไพ่ของการเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักเป็นไพ่ของการที่เหมือนมีพลังงานของสองสองเหรียญการวนกลับมาการความไม่แน่นอนในการลงทุนก็ได้นะของชาวธาตุ ไฟนะครับเป็นพลังงานความไม่แน่นอนในการลงทุนต่างๆให้ศึกษา ดีๆก่อนการลงทุนนะอาที่จะมีการลงทุนที่ มีความเสี่ยงแต่จะได้อย่างที่คุณหวัง อย่างที่คุณตั้งใจนะครับช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานการฝ่าฟันต่ออุปสรรคความพยายามบ้างในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นพลังงานการที่เหมือนมีพลังงานแห่งการได้ คนที่เคยปิดกั้นคนที่เคยบล็อกคนที่เคยมีกำแพงอยากที่จะกลับเข้ามาวนกลับเข้ามาติดต่อพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งคุณคือคนที่เคยดูแลเขาคุณคือคนที่เคยเอาใจใส่เขาคุณคือคนที่เคยทุ่มเทให้กับเขา นะครับของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาก่อนนะครับ ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามานะครับ มีไพ่ของแปดเหรียญความตั้งใจความทุ่มเทหรือพบเจอกันในสิ่ง ตอนเนี้ยเขาจะเข้ามาทุ่มเทให้แก่กันและกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Lover ห้วงแห่งความรักการเริ่มต้น พัฒนา ความรักซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วเข้าใจต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วรู้สึกดีต่อต่อกันนะครับเป็นพลังงานความมีเสน่ห์นะ The Lover เนี่ยความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองความมีเสน่ห์ในแบบของคุณนะครับเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความอบอุ่นเป็นความเติมเต็มมีความสนุกสนานอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับเอาใจใส่และดูแลซึ่งกันและกันนะครับเดทจบเลิกลาพ่อไม้แม่ไม้คนคนนี้อาจที่จะเคยจบมาเลิกลา กับคนคนหนึ่งมาแล้วก็ได้นะอาจที่จะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับเป็นไพ่ของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เข้ามาเติมเต็มคนที่เข้ามาคอยดูแลและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเขาจะ เข้ามาเนี่ยเขาอาจที่จะมีพลังงานความที่คุณคือ The Empress สำหรับเขาคุณคือคนที่เคยเอาใจใส่เขาคุณคือคนที่เขาอยากจะ ใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันและกันนะครับเป็นคนที่ พร้อมที่จะดูแลและปกป้องกันและกันฝ่าฟันไปด้วยกันเผชิญกับอุปสรรคไปด้วยกันนะครับเป็นไพ่ของหนึ่งเหรียญ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญโชคดีสิ่งดีๆ นะ ถ้าคุณเจอคนคนนี้คนคนนี้คือสิ่งที่จะเข้ามา ดีสำหรับกันและกันหรือเขาเจอสิ่งที่มีค่าที่สุดของเขาก็ได้ ว่าคนคุณน่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับ อยากเข้ามาดูแลและเอาใจใส่ความจริงความชัดเจนซึ่งกันและกันนะครับ มีไพ่ของห้าไม้เท้าความขัดแย้งกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานความขัดแย้ง ถ้าถามถึงเรื่องงานช่วงนี้ของชาวธาตุดวงคนโสดอาจที่จะมีพลังงานแห่งการมีปัญหาในสายงานความไม่เข้าใจก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งการแอบสืบแอบส่องกันมานะมีคนที่แอบสืบแอบส่องกันมาแต่ยังมีพลังงานแห่งการปิดกั้นกับความรู้สึกต่างๆยังมีบาดแผลกับความรู้สึกเดิมๆนะครับ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาดีๆโชคดีๆสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆวันเวลาจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกงล้อแห่งโชคชะตา เราจะหยุดวันเวลาไม่ได้เราจะเดินหน้าสู่เส้นทางของเราในทุกๆวันในความสุขของเราในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ในสิ่งที่เราหวังไว้ในสิ่งที่เรา มองปัจจุบันแห่งการวางแผนเพื่ออนาคตและเป้าหมายข้างหน้าในในข้างหน้าของเรานะครับเป็นพลังงานของจัสติกเป็นพลังงานของความเท่าเทียมและความยุติธรรมเป็นพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายก็ได้นะครับเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายความที่ยุติธรรมนะ เข้ามาจะมีพลังงานความจริงและความชัดเจนยุติธรรมซึ่งกันและกันนะครับ มีไพ่ของ เก้า เก้าดาบนะครับอาจที่จะมีพลังงานของคนที่เคยปิดกั้นไปคนที่เคยบล็อกไปคิดสับสนวกวกวนในความรู้สึกต่างๆของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำมากับความรู้สึกที่มัน เราเคยจบกันออกมาเราเคยทำให้เสียใจเรามีการขัดแย้งต่อกันและกันมีความดื้อความรั้นไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่เก่าๆของคุณก็ได้อยากจะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น กันอีกครั้งหนึ่งคุณคือความสุขสำหรับเขาคุณคือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นในหัวใจเราเคยเป็นครอบเป็นครัวกัน นะอ่ามีพลังงานของสองถ้วยนะครับเป็นพลังงานความที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการเริ่มต้นความรักกันอีกครั้งหนึ่งหรือการพบเจอคู่คนที่ใช่พบเจอคู่คนที่รู้ใจเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้คนคนนี้จะเข้ามา Queen of Cup ดูแลและเอาใจใส่ในทุกๆอย่างเกี่ยวกับตัวของคุณนะการดูแลและเอาใจใส่ ในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างนะอ่าที่จะมีพลังงานของคิงเหรียญเข้ามาเหมือนสายเปย์เข้ามาเหมือนแบบทุ่มเทให้กับคุณดูแลทั้งดังทั้งเรื่องการเงินสิ่งต่างๆทรัพย์สิน นะที่จะเป็นพลังงานแห่งการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยมานะครับเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา นะอ่าด้วยแรงคำอธิษฐานขอพร นำทางให้คุณกับเขาได้มาเจอกันมีอะไรที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน เข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้เราได้มาพบเจอ นะอขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ เป็นไพ่ของการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยเป็นพลังงานของคนที่เคย ที่จบกันไปเลิกลากันไปอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการติดต่อพูดคุยเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในออบวานความมุ่งมั่นของเขาความตั้งใจของเขาคุณคือคนที่เคยเป็นครอบเป็นครัวเขาคุณคือคนที่เราเคยวางแบบแผนรากฐานแห่งอนาคตไปด้วยกันความเอาใจใส่และความเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับมีคนที่คิดถึงวันเวลาที่เคยเป็นครอบเป็นครัวคิดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยทำด้วยกันคิดถึงสิ่งที่เราเคยวางแบบแผนอนาคตความมั่งคั่งความมั่นคงต่างๆทางด้านการเงินมองถึงโอกาสใหม่ๆไปด้วยกันมองถึงอนาคตไปด้วยกันนะครับเป็นไพ่ของ The Lover เป็นพลังงานความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองการเริ่มต้น ห้วงแห่งความรักการกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune วันเวลาที่เราได้หมุน มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับการที่เหมือน Wheel of Fortune เนี่ยใครทำอะไร นะมีสิ่งที่เห็นอยู่นะอ่ามีสิ่งที่เห็นอยู่นะครับเป็นพลังงานของสิบเหรียญความมั่นคงทางด้านการเงินความมั่งคั่งทางด้านการเงินเงินเก็บที่เพิ่มพูน ทรัพย์สินที่เพิ่มพูนของชาวธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานของเดวิลช่วงนี้อาจที่จะระวังพลังงานของความหลอกลวงการพัฒนาการสิ่งต่างๆก็ได้นะครับช่วงนี้อาจที่จะต้องระวังเกี่ยวกับ การหลอกลวงทางด้านสายโซเชียลก็ได้การหลอกลวงเพื่อหวังทางด้านการเงินของเรานะครับมีเดวิลกับแปดไม้เท้านะที่จะมีพลังงานของ หก ไม้เท้าไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางแห่งชัยชนะการเดินทางไปข้างหน้าของคุณในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจการทำอะไรอย่างสม่ำเสมอในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจโอกาสแห่งชัยชนะและความประสบสำเร็จรอคุณอยู่นะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มีไพ่พลังงานของเจ็ด ไม้เท้านะครับการแข่งขัน การแข่งขันนะ ช่วงนี้อาจที่จะมีการแข่งขันกับตัวเองการพัฒนาตัวเองการ ทุ่มเทให้กับสิ่งต่างๆเพื่ออนาคตของตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานของการที่ หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน นะอาจที่จะมีพลังงานแห่งความจริงความชัดเจนมีคนที่อาจที่จะมีพลังงานแห่งการรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะครับหรือคนเก่าๆเนี่ยอาจที่จะมีพลังงานแห่งความจริงความชัดเจนอยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัวอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของความสำเร็จความสมหวังเดอะซัน ความโดดเด่นความมีชื่อเสียง ในตัวของคุณนะครับ โอกาสแห่งความประสบความสำเร็จของชาวธาตุไฟนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ